ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW สามหนึ่งแปด ไอ คันนี้เป็นโฉม E สามสิบหก โฉมนกแก้วปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ รถบ้านแท้เจ้าของลำดับที่สอง เดิมๆโรงงาน เครื่อง เอ็ม สี่สิบสาม แห้งๆ ฟิตๆ ห้องเครื่องสวย เกียร์อัตโนมัติ เพิ่งติดแก๊สถังโดนัทมาใหม่ ใช้ยาวๆประหยัด บอดี้สวยเดิมทุกจุด ภายในดำสวยไม่มีแตกหัก ช่วงล่างดีมาก ภาษีปี หกหก สภาพพร้อมใช้งาน รถอยู่แถวอ่อนนุช สิบเจ็ด กรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ